จับไปดีเด้อจับมันๆเด้อท่าแม่ ผมเบิ่งกับแม่ตัวหน่อยคือตัวใหญ่
มันก็รวม
รวมๆ หกสิบแล้ววะกบโลละหกสิบบาท มันสุกคือมันเหิม มันเหิม อะไรหิวเข่าปะนี่ มันสุกแล้ววะ เรตุ้มเปะ นี่ได้ยังได้อยู่ บ่ฮู้ว่าสิเข้าได้บ่ซอยอัน แม่น ซอยที่เขาเจ้าอั่นขายอาหารป่าหลายๆนะ น้องอีลุปมันเขาจะเอิ้นน้องอีลุป แต่บ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังซั่นเนี่ยคือเอิ้นหยังซั่นคือกัน เพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่น เอาฝนตกเถอะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วบาดนี้ อันนี้ซอยทางในเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็น หม่องร้านอาหารอาหารป่าอันหยังเพิ่นได้อยากเฮ็ดกับข้าวกินก็ซื้อกบไปก็ให้ไปต้มให้กินก็ได้ทางในครับ ราคาก็ถามราคาก่อนเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาก็ได้ กินเฟอบ่ล่ะเธอ ฝนมาแล้ว
เด้อจุโป
สีมืดๆจังหน่อยเด้อเขามาในจังไม่หยังอ่ะดำใส่กัน
บ่มืดจะได้ล่ะกับตลาดมืดเนาะ
ตลาดมืด <laughs> เจ้าก็ว่าออกไป
อ้าวก็แม่นตัวเนาะตลาดมืด
ตลาดมืดแล้ววะ กระปูกระปู ปูให้ปูหน้าต่อก็มีต่อนั่งก็ได้เด้อ ปูนะ มาตลาดนี้เพิ่นใส่เงินบาทซื้อเครื่องซื้อของได้เลยบ่ต้องแลกยาก ซื้อแบบสำบายโอ้ตกตกบักละ อีหลาคือบักละ
อะยามปะ
ลูกสาวเจ้าบ่
แม่นลูกจ้ะ
เอ๊ะตาหักเนาะ กบหลายหลาย ผู้ใดอยากเฮ็ดกบแห้งนี่คือมาซื้อเอาจังซี่นี่ไปตากเอาบัดนี้ แล้วลอกหนังให้แล้วเรียบร้อยจังมันเราขายโลเท่าใดตัวลอกแล้วนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบ ห่วยลอกกับแปดสิบบ่ลอกกับแปดสิบ
ร้อยอันแล้วขายแปดให้
โอ้ย ผมยังได้หลายโลอยู่แต่ว่ามันมันถือบ่ไหวมันหนักหลาย
ไอ้หัวพายพ่อสื่อซอยย่ายนี่
มันหนักล่ะตี้ มันหนักล่ะ
ต่อเด้อจ้ะเด้อต่อเด้อเบิดข้างนี่สองร้อยห้าสิบบาท
ต่อเด้อต่อนั่งก็ได้ นี่บ่หั่งเขาเอิ้นว่าต่อต่อหั่ง
บ่แซ่บ บิดนี่สองร้อยห้า
บุย สองร้อยห้า
ตัวนั้นสามร้อยห้า
ต่อ แบบแกะก็มี
แม่นห้าสิบ
ตอนนี้คันเฮาขายเป็นโลก็ประมาณสามร้อย เท่าไหร่
อันนี้บ่
บอกคันเฮาขายเป็นโลนะเบิดน่ะ
ค่ะ ขายเบิดนี่สามร้อยเศร้าโลหนึ่งสามร้อยเศร้า
สามร้อยกว่าอ๋อโลละโลละสามร้อยสาวแล้ววะ ซื้อซอยเนี่ยค่ะทางใดก็ได้โอ้จะมันอยากซอยเอาไผ่นอกมาถือซอยเนาะ
เก้าบาทร้อยเก้าบาท
เออ
ต่อเด้อ
ร้อยสาว ไปทางไหนก็มีแต่ผู้บอกให้ต่อ <laughs>
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
อันนี้ห้องเพียงอยู่วันนี้ อยากได้ต่อครับมาซื้อรถตลาดช่องตาอูหลายครับมาทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ผมมาวันศุกร์ก็ของหลายวันพุธก็หลายวันจันทร์ก็หลายซุมื้อแล้วไปสรุปว่าคือมาเมื่อใดก็ของหลายซุมื้อครับของเครื่องเพิ่น ต่องามๆ
ต่อนะจ้ะลูกต่อห้าสิบบาทจ้า
อันนี้แม่มันบ่นี่
แม่มันจ้ะ
อันนี้บ่ขาย เลือกออก
บ่ได้ขายตัวนี้เอาออกจากฮะ
แนวนี่เขาจะเอิ้นว่านางมันตัวเป็นตัวมันบ่ครับ นางนี่เนาะแม่นบ่เอิ้นนางมัน
แม่นะมัน เป็นนะ
เอิ้นนางเป็นนางมันแสบ เอาไปกินเสริมกำลัง <laughs> อุ้ยกบ ไอ้ ไอ้อิหยังเกาะเราขายอันอันนี้นะ ไอ้ดีโดบ่เรามาบ่ คือบ่เห็นเรามื้อนี้ อ้าวอ้ายข่อยบ่มา เจ้าสั่งข้าวเหมาเด้อบัดนี้บ่ได้กิน ฮะ เอาเราไปใส่
เครื่องโลกับหกสิบบาทโลร้อยซ่า
เราบ่ได้มามื้อนี้ไอ้ดีโด
แล้วบ่ได้มา
บ่มาซ้ำบ่ได้นัดกับเรา
แล้วแต่คนโทษ
บ่
มันหนัก
บ่แม่นทางเข้าบ้านแล้วน้ำท่วมบ่ บ่ทันท่วมเนาะทางนี้เนาะ อุ้ยต่องามๆเลย
ต้นจาระ
โอ้ย มื้อนั้นลูกซื้อเมื่อหลายยังกินให้ได้เบิดอยู่ยังอยู่ในตู้อยู่เฮาก็มาเด้ เบิดพุ่นละเที่ยวหน้าจังสิซอย ไอ้ดีโดเราบ่มาครับเรามาแต่ข้าวเหมาเรา จิปมก็มี ยามนี้จิปมราคาจังไดก่อ
โลละสองบาท
ตัวละสอง ยามนี้มันมันแพงกว่าเก่าเนาะ
จ้า
มันน้ำท่วมบ่
แม่น
น้ำท่วมมันเลยราคาขึ้น ขายจังใด
ห้าลูกยี่สิบจ้า
เอาเศร้าบาท หิวข้าวบ่มีแนวแบบกินได้โลดเด้ กินได้โลดแนวเดียวอย่ากล้วยเบิดตลาด <laughs> มีแต่แนวบ่สุก กินเลยแหล้วเนาะ เอาให้เราซื้อใส่ถุงกับมันห่อนห่อนบ่แม่
ห่อนจ้า
ห่อนเด้อจะเป็น <laughs> เขาสิว่าแม่ค้าบ่บอกเด้อ น้ำเพิงน้ำเพิง
สาม
ขายขวดจังได๋เท่าแม่
ร้อยห้าสิบ
ขวดละร้อยห้าสิบ น้ำผึ้งผึ้งแท้ผึ้งธรรมชาตินี่แหละ ข้าวเมาเด้อจ้า ข้าวเมาแซ่บๆหอมๆใหม่ๆ
มาใหม่ๆสด
ต่อก็มีกับปูก็มีอู้หลายคักอาหารธรรมศาสตร์บ้านเพิ่น ถุงละสิบกับปูก็ได้
แม่ไปมือนั่นแกโลขายบ่เบิดเลยไหน
ป๊าด
ยังไหนหลายอัมพโลเว้ย
ระวังเหยียบกับปูเพิ่นเด้อนี่ หอยหอมกับปู เหยียบปู <laughs> แล้วก็ว่างไว้แล้วได้ งั้นนี่เธอ ป๊าดกบ อยู่นี่เฮายางมาได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นตลาดเดียวที่มาแล้วใส่เงินไทยแล้วก็ มาแบบบ่ต้องใส่เอกสารอิหยังหลายกำลังมาเบิ่ง รถเพิ่นเรียนทางซ้ายเนาะ กำลังมาก็มีแม่ค้า เขาเจ้าก็สิเปลี่ยนช่วงกันไปเรื่อยนะผู้หนึ่งมาแล้วขายเบิดแล้วก็เมื่อแล้วก็มาใหม่ ผู้อื่นก็มานั่งแทนเรื่อยๆนะ โอ้มันจุ่มกินข้าวกันเป็นตาแซ่บคัก เอาแซ่บๆครับแซ่บๆได้หยังกินเนาะทางนั้น ปิ้งปลา คักแน่ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ เคยเห็นบ่กบหลายๆมายามนี่มีแต่กบกบหลายครับ เต็มเลย บักมี่ก็มีบัดนี้ บักมี่บักมี่ เอาเอากบออกกบออกแม่ค้า กบออก ไปแล้ว
เป็นไปเงินกับป้านี่ตายเด้ผู้เดียว
สุดยอดเลย หอมขนาด หอมกินขี้งัว หอมมะเลียรอมันเป็นหอมธรรมดา คนก็มาเรื่อยๆครับยังหลายคือเก่าทั้งหลังมันเป็นภูครับยามฝนตกนี่ แนมเห็นเป็นหมอกเป็นหยังงามๆเลยบ่ฮู้ว่าเป็นภูอีหยังแต่ก็สิเป็นหมอกที่เขาเจ้าไปหาอาหารธรรมชาติมาขาย คักแน่ยังอุดมสมบูรณ์ เจ้ากำลังเมื่อ
มีไว้เก้าว่าเลยเก้าห้าบาทห้าบาท
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณหกสิบครับหกสิบคือแบบรวมแบบบ่ต้องเลือกนะแต่ว่าถ้าเลือกมันก็จะเอาประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละ มาเสียวอีกโลนึงมันหนักหรอไหม โอ้ยค่อยหนักแล้ว
สิบบาทงามๆมันโลละแปดสิบบาทนี่ตัวใหญ่ๆมาซอยน้องได้จังโล
เจ็ดสิบแปดสิบ ว่าเสียวว่าเสียวหลายมันกันหนัก
นี่ปูหน้าก็มีนี่ถุงละเก้าบาท
นี่แต่ผู้อยากขาย
สามถุงห้าสิบบาท
โอ้ย <laughs> โอ้โอ้โอ้ ไปเหรอ จับไปดีเด้อจับมันมันเด้อท่าแม่ เป็นแนวไหนเธอ ผลงานทั้งหมดนี้ได้ยังเนี่ย นี่ทางบางบ้านเพิ่นบ้านเขาเจ้า อืม เดี๋ยวผมจะย่างเมื่อหรอกครับ หิวข้าวหรอบ่ เอากบไปให้เป็นต้มบ่ล่ะ เครื่องจักสาน อยากได้ทิปเข่ามาอยู่เด้อเธอเอาบ่ มันหนักทิปเข่าบ่หนักเด้ ได้ทิปเข่าแล้ว
ค่ะแค่นั้นค่ะ เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
รอไปรอมาฮะก็หูว่าเจะคล้าของมาให้ได้กินข้าวเช้า ไม้แปลกไม้แปลก ทีนี้เขาเจ้าก็ขายอยู่ตัวอันนี้ กระตาหวนกระติบเข่าหน่อย เขาเจ้าเอิ้นหยังก็คือไส้บ่คือหยังก็
ใหญ่นี่จ้างอีกเนี่ย
ลืมชื่อ
อีกนี่สามถุงนี่สามสิบโล
ผมเบิ่งน้ำเนี่ยตัวหน่อยคือตัวใหญ่ รวมๆ หกสิบแล้ววะกบโลละหกสิบบาท แม่น โลละหกสิบบาท สบายดีพี่น้อง ตลาดช่องตาอูเมืองสุขุมาลาวใต้ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์มหาเลาะเบิงกบไห้กบหน้าอาหารป่า
หามันบ่
โอ้ติโถ
หามันเป็นหยัง
เพิ่นกับบ่ไปไสเพิ่นวนแต่อยู่หม่องขี่งัวนี่ <laughs> หาซื้อกบก่อนว่านี่
เออแม่นไปหาเฮ็ดหยัง
นี่ก็โลเท่าใดนี่ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ
เลือกเลือกตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่คนละโลเท่าใดตัวใหญ่บาท
ๆเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เอาบ่ใหญ่
ก็ยังบ่แพงพอซื้อคือเก่าโทษครับ เมื่อละบ่นี่ถือกระตาเป่า โอ้ยไว้ว่าแท้
กี่ว่าห้าสิบ
เย็ดเฮาหาบังกบตัวใหญ่ก่อน
ตะกี้เขาว่าจะขายหาซื้อ
เออนี่มันเป็นโดข่อยบ่ได้เฮ็ดมาตัวนั้น
อืม มารอเบิ่งบรรยากาศครับอันนี้โซนทั้งในตลาดช่องตาอูครับ ปาติโท ยังบ่ทันได้แล้วมารอบสองยังปอกหน่อไม้คือเก่า
พอเดี๋ยวง่าย
เจ้าก็บ่ถือซอยแน่เว้ย
ข่อยหลายส่องไปยังไปยังมายัง <laughs> อุ้ยมันถือหนักหน่อไม้หันบ่อืดอยู่เฮือนก็ได้ทำแม่ อาจารย์จะซื้อซอย
บ่เอาตีหน่อไม้มันหนักนี่กระปูกระปี้มันบ่หนัก
กระปูก็ได้แล้วบัดนี้
ได้แล้ว
รอบหน้าสิเร่งมาหาเจ้าโลดข้อยสิมาซื้อน้ำเจ้า
อุดหนุนซอย
ข้อยสิจื้อเจ้าไว้
ซอยใหญ่บ่ให้ผู้เฒ่า
กบหน้ากบหน้า
เออกบหน้าล่ะ
หักขาเรียบร้อย
ตอนนี้เลือกได้
เขาเจ้าใส่อันใส่ใส่ใส่หยังไว้โลเท่าไหร่ก็แม่
ถ้าเลือกหันโลแปดสิบเลือกเอาตัวใหญ่
เลือกโลแปดสิบเขาเลือกเอาตัวใหญ่โลแปดสิบตัวน้อยโลเท่าไหร่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ตัวน้อยเจ็ดสิบตัวใหญ่แปดสิบ <laughs> เฮ้ย ให้สิขายเถือกให้ข่อยเนาะบัดนี้ ราคาบ่เท่ากันเฮาก็ขออนุญาตเลาะ ซะก่อนโอ้ขี้งัวหลายๆเอาแม่ระวังเหยียบขี้งัวเด้อ <laughs> โง่มาอีกแล้วมาเบิ่งกบน้ำเหล้าอีกแล้ว
กบบ่ซื้อกบซอยแน่
ใส่ก็กบโลห้าสิบอยู่ไส
บ่มีนะมีแต่หกสิบกับเจ็ดสิบ
หกสิบกับเจ็ดสิบ
นี่พักไผ่มัดใหญ่ๆนี่มัด
ฮะ
ผู้นี้ก็สิขายได้พักพ่าย
มัดเก้าบาท
ผู้มาซื้อก็ได้ผู้ซื้อก็อยากซื้อผู้ขายก็อยากขาย ได้คักๆ บ้านเฮามีบ่แม่นแนวนี้แม่
อีหยัง
กระปู
นี่มันก็บ่หลาย
บ่หลายเนาะ แต่กี้จนได้เบื่อถิ่ม
แม่น
ซุมื้อนี่หาก็บ่พอ
เบื่อคือกันเลยอยู่หน้าเบื่อเอากระกัดเขา
บ่เจ้าอย่าเบื่อเจ้าเอามาขาย
ห่วยมันก็ขี้คร้านเก็บมันก็เบื่อถิ่มที่ซ้ำสิเอามาขายแต่ละเทื่อมื้อหนึงคืนหนึงเบิดเป็นเท่าไหร่ล่ะมันกัดเขาหั่น
เฮ้ย ผู้เขาเจ้าบ่ทันเคยมาก็มี ผู้เขาเจ้าบ่ทันเคยมาเขาเจ้าก็ออนซ่อนจอบที่สิมาครับมาเบิ่ง
ผู้เขาเอามาขายเอามาคืออยู่หน้าข่อยมันจะเบื่อถิ่ม
มันหนีบเรา ซ้ำนี่พอดีดองนี่นี่ ดองมาขาย
บ่จักเฮ็ดบ่จักหยังก็บ่มีแต่เบื่อถิ่ม
บ่ โอ้ยเอามาขายเด้อแม่เด้อ
ไปบ้านเขาเขาบ่กินดอกเขาไม่ได้เขาเบื่อเบื่อถิ่มเบิด จะเบื่อถิ่มผู้ลางคนเขาเอามาขาย
แม่นบ่ เว้าไว้แต่สิได้ เขาเจ้ามาซื้อกบมาซื้อกระปูมาซื้อต่อ
ซื้อซอยแน่
หาอยู่ เฮ้ยแล้วตัวใหญ่ๆคือบ่มี
เจ็ดสิบบาท ซื้อซอยข่อยแน่ป้า
หกสิบก็ขายนะ
หกสิบกว่าขายอันนี้หกสิบ หก
หกสิบตัวน้อยบ่
หกสิบตัวน้อย
เจ็ดสิบเลือกได้บ่ตัวใหญ่
เลือกได้เลือกได้
เลือกได้ขอที่ ไผสิบายกันให้เราบายที่ เฮาย่านกบ
จะเอาจังไหน
ข่อยย่านกบแต่ว่าข่อยมากินกบ
เอาแล้วบ่มีแยงขายดิ
มีหยังบ่
ตะแยงอยู่คุณ
บ่ได้ไปซื้อทางหน้าก็ได้ เอาโลนึงเด้อ ข่อยสิไปซื้อหม่องอันนั้นอีกพะแยงโลนึง
จะบ่ซื้อซอยเขาว่านี่
พอแล้วมันหนัก จื้อไว้หลายๆเทื่อหน้าสิมาซื้อซอย
จีไว้
หม่องนั้นซื้ออยู่จุ่มนั่น แม่ค้านั่งบ่อนเก่าบ่ล่ะคือ อืมซื้อวันใหม่ไปเรื่อย
ตัวนี้ของ
พอแล้วมันเลยโลแล้วหั่น
บ่ถึง
อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อืม
ถือหนักแต่เธอ <laughs> ก็สิเอาเครื่องโลก็ซื้อบ่เป็นตี้ก็เลยเอาโลนึงเลยพี่น้อง
ไปไปสั่งตัวนี้ของข่อยตัวนี้ของดาน
ปาติโท มันหลายปานนี้บ่
ซื้อซอยข่อยในที่
เดี๋ยวเทื่อหน้าเขาจะมาซื้อซอยเจ้า
นะ
นี่ก็กบเอือบก็มี ห้าสิบกบเอือบโอ้ย ที่ตนผู้ถืออยากซอยเบิดสุคนนั่นล่ะ โลกกลัวว่าเราไปสั่งใส่ หาบมาหามาขาย มื้อนี้เฮามาซื้อกบครับเบิ่งอีนางหน่อยมันดูดูเด้ เด็กน้อยบ้านเพิ่นจะมันดู หากระปูหากบมา กระปูเขาเจ้าเป็นสีออกออกสีอิหยังสีม่วงๆจังหน่อย ปูหน้าเพิ่นออกสีม่วงๆคือคล้ายๆกับปูบ้านเฮามันสิเป็นอีกสีหนึ่ง
เพราะว่าผมตายเฮ็ดยังบ่ค่อยเป็นนะ
นั่งหลาบสาบอยู่แม่ค้าว่านี่คือหลายแถวนี้ <laughs> อ่อนซ่อนแน่อ่อนซ่อนแม่ค้าเด้ แล้วมาแล้วบ่บ่ต้องเอาออกเด้อไล่ใส่ลวด
โลเจ็ดสิบ
ชื่อว่าอะไรให้เพิ่น
เก้าสิบเอ็ดบาท
ข่อยก็ยังว่ามันเลื่อยโลก็ยังว่า ชื่ออะไรบ่เธอ
ตัวบาทหนึ่งว่าอำนาจดอกบ่มีเงินทอน
เอาโลดเอาโลดบ่เอาน้ำดอกเงินหัน
ใจเด้อ
<laughs> ตีบบาทหนึ่ง <laughs>
บาทหนึ่งสุดเลยเด้อตัวหนึ่ง
ได้บ่เธอให้อ้ายถือซอยบ่ อ่าติโท ซอยหมองละเล็กละหน่อย จะซื้อถุงมาได้ไส จะซื้อถุงมาได้ไสนี่ ข้างหน้าบ่ ต่อกับพ่อมีอยู่อัปเดตราคามื้อนี้ประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะราคาต่อ
อีนางนั่น
อืมกบกบกบ มะขามเราก็มีเราไปขึ้นมะขามมาขาย
แม่นมะขามสิบบาทสิบบาท
มดแดงยันว่าซั่น สิบบ่ของละสิบบ่นี่
แม่นเอาซอยแน่
พอดีใส่ต้มกบตัวนี้
แม่น
ถืออยู่บ่เธอ
สามกองเศร้าก็เอาทีละมามาซอยแน่
มีอยู่บ่มะขาม หาหยังซื้อซอยเราบัดนี้ ซื้อซอยเอาเอามะขามกองหนึ่งก็ได้ สิบบาทแล้ววะ
สิบบาท
มันซ่อนราคามันก็เลยซื้อซอยแล้ว
เพราะว่าเอาสามกล่องเอาน้ำเศร้าบาท
โอ้ยเจ้าจะให้ข่อยซื้อหลาย <laughs> เราตื่มให้อีกเสียไปใส่ต้มกบ
แม่น
แซ่บแล้วบัด
ได้มาค้าอะไรเรื่องพักเฮียง
ผักกระแยงอีกบ่บัดนี้ผักกระแยงมีอยู่เท่าแม่
เราไฟพร้อม
มีอยู่ บ่มีแต่บักขามนี่แหละมันบ่มีต้นมัน เขาเจ้าเอาไปปลูกทางอื่นหมดล่ะ เราได้หวายมาได้ไสน้อ ปูให้ปูหน้ามัดขาไว้อย่างดี ถ้าสั่นมันสิไต่หนี ปูหินปูผู้บ่
มันกับปูหน้า
เอาแม่นบ่เออกระปูอีหยังก็กระปูภูเขาน่ะบ่ ปูภูเขากองเท่าไหร่ละหั่น สี่สิบนี่ก็คือขายถูกแท้เธอกองละสี่สิบ บ่ได้เฮ็ด อ่านี่เพิ่นห่มซื้อกบอยู่นี่บ่หั่น หั่นในเมื่ออยู่ผู้สาวเรามาซื้อกบ เพิ่นมาแต่ไสนี่ครับ มาแต่ไส โอ้เดดบ้านเฮาตัวนี้ มาซื้อกบมาต้มเออ เธอไปหาซื้อถุงอยู่ไส อ๋อติทุ เบิดนี่มีตั้งแต่กบล่ะครับส่วนหลายกบหลายดี มีกบมีปูมีมันมันมีแต่หัวใหญ่ๆมันนกมันเทียนนี่แหละเขาเจ้าเอิ้นก็จะเอิ้นคือกันกับบ้านเฮาหั่นล่ะ มันนกมันเทียนนี่แหละโอ้ยให้ซื้อมันเว้ย
ปูก็ได้ ปูมีตัวหน่อย
โอ้คักเนี่ย มีแต่แนวอยากซื้อหั่นล่ะผู้ถือทั้งหลังข่อยจมล่ะ ซื้อน้ำบ่เถอะเพื่อนเด้อ สอบหยังล่ะ
สอบสมอ
บักสมหม้อ
แต่ละซอยที่โก้ซอยที่โก้ซอย
มองไหนมีถุงแยง แล้วมีถุงแยงอยู่บ่อยู่นี่
ถุงแยงมองหันน่ะแถวนั้นคือหลายอยู่
บ่
นั่นดีนั่นดีคุณ
มองนี่มาขายโลหกสิบ โดยโดยแล้ววะ หกสิบบาท
ถุงแยงมาใส่ นี่ห้างค้ามันก็มีถุงแยงนี่
อยู่ไส
นี่นี่นี่
เอาไปซื้อถุงแยงก่อนเด้อสั
บาทหกสิบบาทมาเลือก นั่นน่ะขาย
ลักลัก เอาเงินมาเนี่ยไปซื้อถุงแยงก่อน ไปซื้อถุงแยงอยู่นี่ สิบบาทคนวะ
จะไปซื้อน้ำเหล้า
บ่สิซื้อกบซอยเขาเจ้าอยู่นี่แล้วก็เอาเงิน
ไม่มีแยง
อืม ไป
ใช่ใช่แล้วกู ครบบ่นี่นี่
ได้อยู่บ่น้อง
ปิน ของเป่าของครบเลยได้ตัวเดียว
ของหยังล่ะครับแม่ คือบ่มีง่ามันออกเบิดแล้วบ่
ของเขาบ่มีขาดบ่เดียว
<laughs> มีแต่แนวอยากได้กับติ๊บเขาก็อยากได้ไปซื้ออันนี้ก่อน เธอซื้ออันผ้าดังผ้าดังเขียวผ้าแยงนี่เด้ร้านค้าเพิ่นว่ามี ด่างเขียว มีแต่ผู้อยากให้ซื้อซอย
มามาถึงก็ซอยนี่นะ
มีถุงใส่กบบ่
สร้างนี่ก็ได้ตัว
บ่บ่อันผ้าแยงแหมผ้าแยงมีบ่ เท่าใดล่ะ
นักเลยเศร้าบาทบ่
เศร้าบ่คือสิเอาเป็นสอบเธอ <laughs> เอาผ้าแยง มาพอเถื่อโหลดเอาเงินมาจ่ายเพิ่น
อะไรนี่ เศร้าบาทบ่
เศร้าบาท ซื้อไปใส่กบ เอาตัวไหนมาไทยนี่เฮาบัดนี้ ที่ซื้อหลายก็สิคร้านถือ เท่าไหร่ก็เศร้าบ่ขายอยู่ นี่เด้อครับถุงแยง เศร้าบาท อันนี้ผมซื้อละ ผมก็ซื้อกัน
ยามันตายวะ
ได้บ่เธอ เออ
เอาให้เบิ้ลนี่ตัวนี้พ่อเมียสวยว่าเอาให้เบิ้ล
บู๊
หกสิบ
นี่ก็หกสิบ มีแต่เนี่ยเป็นตะวันซ่อนกบก็ได้
ห้าสิบก็ห้าสิบ
กระปูกองห้าสิบ
ซอยได้ที่ไหนเงินไล่ล่ะ ไล่แต่เสาพุ่น
อัน <laughs> ซอยเนี่ยแล้ววะ <laughs> อยากซอยอยากซอยอยู่ ทางไหนบ้านเนี่ยไปรอจะเถอะ เดี๋ยวรอก่อน มาสอนขิงหัวหลายพะโล เผือกจะมีเด้อ
หน้าได้กับหน้าโลละเก้าบาทเด้อ
ซื้อน้ำเหล้าหันบ่เหล้าใหญ่หมองกันวะ แม่นแม่นเคยซื้อน้ำเจ้าว่าเมื่อเช้าเนี่ย
นะจะไป
เอาแม่นบ่ โลละเศร้า
โลละเก้าบาท
อุ้ย นี่ก็งามเหมือนกันงามใหญ่คือกัน ไอ้รอก่อนได้มาละกับปูก็ได้
เจ็ดสอบละเจ็ดเหรอ
เออซื้อเอาแต่งามมันตัวมันก็ปล่อย
ครบแล้วจ้า
กบเด้อค่ะกบ
เดือกเลย
เลือกได้เจ็ดสิบตัวน้อยตัวใหญ่
เจ็ดสิบบาทเดือกได้อีแม่นี่มีตัวเมื่อแม่เจ็ดสิบบาทเดือกได้ที่รถไฟ
นี่แต่กระสอบกบนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ลูกค้าหันญาติกบกัน แต่ว่าแม่ค้าหันญาติสิ่ง บักพีกแล้ว ปาดโผดอีหลี โลละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าส่วนหลายก็สิว่าอยู่ประมาณแปดสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทนี่นะกบหน้าให้ผู้ใดอยากได้ไปต้มสมๆใส่ผักกระแยงใส่บักขามก็มาซื้อเอาโลดเป็นกระสอบกระสอบ ให้ได้หลายบันไดก็ได้มันหลายแห้ง มาช่วงสายๆเขาเจ้าขายเล่ระบัดนี้ <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะเที่ยวแล้ว อ่าเท่ากับเที่ยวออกนี่ก็สิเที่ยวไหมบ่นี่ เอามาเลือกเอาบัดนี้ ท่านให้เลือกเองบ่ได้กินคักๆต้องให้แม่ค้าเลือกให้ มันทับกันมันหลาย กบเขาเจ้าใส่เบ็ด เธอ นี่ก็กบนี่ก็กบ
มามามาซื้อซอย
กบกับปู อีกซื้อซอยสักคนนะพูละโตละโตละโตหรือว่า <laughs> คือได้มาขายกบแล้ว
เจ็ดสิบบาท
ว่า โลจังได
เจ็ดสิบบาท
โลเจ็ดเจ็ดสิบบาท โลละเจ็ดสิบบาทกบแล้ว
ซื้อกบบ่เอื้อยมาอยู่พี่บ่ได้กันตาหน่อย
ซื้อหมองละโตได้อยู่บ่เนาะ ยังนี่ แม่ค้าหลายเจ้าพะโล เครื่องโลได้อยู่บ่เครื่องโล <laughs> ใส่ของเจ้า
ตัวนี้ของข่อย
นี่บ่
อันนี้ของหมู
มันเหย่าแล้วบ่นี่
นี่ตัวนี้ก็ตัวบางใหญ่เลยนี่
คือบ่มีตัวใหญ่ นี่บ่
เออราคาเดียวกัน
เอาเลือกตัวใหญ่ให้แน่นี่
เลือกตัวใหญ่ให้แน่นี่
แล้วตัวใหญ่ๆเด้อ
อันจักโลบัดนี่
เอาโลนึง ขอยซื้อมาจากไหนขอยอยากซื้อซอยเจ้าซื้อ
พี่ของข่อยพี่ตัวพี่ตัวพี่ของข่อย
เอาก็เลือกมาที่ละของเจ้าแม่ คือเจ้าสิเอาร่วมกัน
มันสิรวมจังไดล่ะบัด สิรวมจังไดล่ะบัดนี้ กบเรามีแต่ตัว
ขอยซื้อมาแล้วกบก็ได้
จักบาทจักบาท คงจะจักโลกว่าบอกไปสิ
ใส่ละกบถุงนั่นไปใส่เธอ นี่ มันสิบ่นอนหลับก่อนบ่
ยังอะนอนหลับ
มันสินอนหลับตีมันทับกัน
บ่รับบ่รับ
บ่นี่ตัวนี้อายใส่ถุงไว้นะ
โอ้ ขอยก็บ่มีไผแยงที่ล่ะ
ไก่ เลยโลแล้วบ่จัก
หอด
มัน เกิน นั่นเห็นบ่
มัวแต่เก็บใส่เก็บใส่
มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่ เราก็ฟ้าวสิเบิดอย่างเดียวเราก็ได้ผู้น่ะยังเกินอยู่เห็นบ่
บ่ตายดอก
โรยโรยโรยเขาเก็บตาแล้วก็จะเป็นหูหนักจะน้อย
ได้บ่เธอ
เจ้าก็จับแบบบ่ย้านเนาะ
เอาย่านหยังกบ
ได้กะไร
กะเล่านี่แหละไปใส่เบ็ดนั่น
แม่นจะได้กะไรเลือกเอา
เอาเหี่ยวเอา เอาตัวนั้นมาเทใส่กันได้บ่
เดี๋ยวผมปลูกให้
บ่อย่าฟ้าพุกเทตัวนี้ใส่ให้แน่นี่
ใส่เอื้อยนะ
เพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่อยากจับ คือสิบ่โดดออก
โอ้ยบัดนาสิเก็บผักขะแยงมาแถมผู้เพิ่นซื้อเบิ่ง
ก็มาแต่ที่บาทค่าหน่อย
ผู้ละสองมัด
เอาเหี่ยวเธอบัดนี้
เอาถุงซ้อนนี่เอื้อยนั่นน่ะเอาใส่ถุงเลยนะ
มันมันสิซ่อนได้
เอามันสิบ่เปื้อนรถบ่
บ่เปื้อนบ่เปื้อน
โรยโรย
<laughs> ขอแท้แน่
บ่แถมบ่หิวเด้อบ่หิวซั่น
อัน เพิ่นย่านกบ
โอ้ เล่นเอา
ก็สิบ่แม่นข่อยได้ถือบ่บัดนี้ บ่ออกตัว โอ้ยพี่น้องหนักล่ะ เป็นแนวใดบรรยากาศมื้อนี้ถือว่า หลายหลายครับแม่ค้าพ่อค้าแบบอย่างหลายเลย เฮาก็ซื้อนำบ่หวาดบ่ไหวครับซื้อซอยเป็นบางคนหม่องเป็นบางหม่อง มันหนักแล้วล่ะว่าสิเอาอีกจักโลนึง หนักล่ะ ได้หยังในวูได้กบได้ หลายแนวอยู่พี่น้อง มันหลายแนวอะไรบ่จักแนวสิซื้อ <laughs> คุณแม่บ้าน ฮ้อน ฝนก็ตกโปรยปลายมาหน่อยนึง ข้ามมาฮอดฝั่งไทยแล้วพุ่นครับข้ามไปพุ่นก็จะเป็นฝั่งทางประเทศลาวครับเป็นช่องทางธรรมชาติครับระหว่าง อำเภอบุณฑริกอุบลราชธานีกับเมืองสุขุมาสปปลาวนะ
นะคะหนึ่งขนมปังหนึ่งเป็นห้าสิบจ้า
เธอสั่งจักอัน โอ้ มาเดี๋ยวไปรถก่อน
อู้หนักแต่อะ
ได้อยู่
กบนะเอาเขานะรถกับกับกระปูเด้อ
สิบ่เปื้อนบ่เปื้อนแล้วเนาะ ปาดนักเติบ เติบหนึงเติบหนึงพี่น้องเอ้ย